สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมนะคะ สถิติหวยที่ออกวันที่ สิบหก กันยายน ย้อนหลัง สามสิบ ปีด้วยกันนะคะ พร้อมกับเลขออกบ่อยในช่วงท้ายคลิปค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะคะ ว่าแนวทางงวดนี้เลขอะไรจะมาบ่อยกันบ้างเนาะ ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทั้งช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูเลขออกบ่อยเลขท้ายสามตัวบนกันบ้าง ออกทั้งหมดสองครั้งได้แก่เลข หนึ่งสี่สาม ต่อมาค่ะ ออกทั้งหมดหนึ่งครั้งจะมีประมาณดังนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นสามตัวพิกัดบนค่ะ ภายใน สามสิบ ปีด้วยกันสำหรับสถิติหวยที่ออกวันที่ สิบหก กันยานะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นสองตัวพิกัดบนค่ะ ออกทั้งหมดสองครั้งได้แก่เลข ห้าศูนย์ สี่สาม สี่แปด หกแปด ต่อมาค่ะ ออกทั้งหมดหนึ่งครั้งจะมีประมาณดังนี้ค่ะ ก็เซฟแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้นะคะ อันนี้เป็นสองตัวพิกัดบนออกทั้งหมดหนึ่งครั้งด้วยกันเนาะ ส่วนต่อมาเมื่อเรานำมาแยกตามหลักเรามาดูหลักร้อยกันก่อน เลขหนึ่ง เลขสาม มาด้วยกันทั้งหมดห้าครั้ง รองลงมาค่ะ เลขเจ็ด เลขเก้า มาด้วยกันทั้งหมดสี่ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสี่ เลขห้า มาด้วยกันทั้งหมดสามครั้ง รองลงมาค่ะ เลขศูนย์ เลขสอง เลขหก มาด้วยกันทั้งหมดสองครั้ง รองลงมาค่ะ เลขแปด ไม่เคยมาเลยในส่วนของหลักร้อย ต่อมานะคะ หลักสิบ เลขห้า มาด้วยกันทั้งหมดห้าครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสี่ เลขหก เลขแปด มาด้วยกันทั้งหมดสี่ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสอง เลขสาม มาด้วยกันทั้งหมดสามครั้ง รองลงมาค่ะ เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขเจ็ด มาด้วยกันทั้งหมดสองครั้ง รองลงมาค่ะ เลขเก้า มาด้วยกันทั้งหมดหนึ่งครั้งในส่วนของหลักสิบ ต่อมานะคะ หลักหน่วย เลขแปด มาด้วยกันทั้งหมดเจ็ดครั้ง รองลงมาค่ะ เลขศูนย์ เลขสาม มาด้วยกันทั้งหมดสี่ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสี่ เลขหก มาด้วยกันทั้งหมดสามครั้ง รองลงมาค่ะ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขห้า เลขเก้า มาด้วยกันทั้งหมดสองครั้ง รองลงมาค่ะ เลขเจ็ด มาด้วยกันทั้งหมดหนึ่งครั้งในส่วนของหลักหน่วย ต่อมานะคะจะเป็นสองตัวเลขล่าง ออกทั้งหมดสองครั้งค่ะ ได้แก่เลข เจ็ดเก้า แปดห้า ห้าเก้า แปดแปด ต่อมาค่ะ ออกทั้งหมดหนึ่งครั้งนะคะ จะมีประมาณดังนี้ค่ะ อันนี้เป็นข้อมูลสองตัวเลขล่างนะคะ ออกภายใน สามสิบ ปีด้วยกันออกทั้งหมดหนึ่งครั้งเนาะ ต่อมาค่ะ เมื่อเรานำมาแยกตามหลักเรามาดูหลักสิบกันก่อน เลขห้า มาด้วยกันทั้งหมดหกครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสี่ เลขแปด มาด้วยกันทั้งหมดห้าครั้ง รองลงมาค่ะ เลขหก เลขเจ็ด มาด้วยกันทั้งหมดสามครั้ง รองลงมาค่ะ เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขเก้า มาด้วยกันทั้งหมดสองครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสอง เลขสาม มาด้วยกันทั้งหมดหนึ่งครั้งในส่วนของหลักสิบ ต่อมานะคะ หลักหน่วย เลขห้า มาด้วยกันทั้งหมดหกครั้ง รองลงมาค่ะ เลขแปด มาด้วยกันทั้งหมดห้าครั้ง รองลงมาค่ะ เลขหนึ่ง เลขหก เลขเก้า มาด้วยกันทั้งหมดสี่ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขศูนย์ เลขสอง เลขสาม มาด้วยกันทั้งหมดสองครั้ง รองลงมาค่ะ เลขเจ็ด มาด้วยกันทั้งหมดหนึ่งครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสี่ ไม่เคยมาเลยในส่วนของหลักหน่วย ก็อันนี้เป็นสถิติหวยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปแอดจะลงเกี่ยวกับเลขเด็ดสำนักดังค่ะ ต้องการข้อมูลสำนักไหนก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้ เดี๋ยวถ้าแอดเจอแอดจะนำมาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ